สนุกสุดมันกันไปแล้วกับการแข่งขันการ์ดเกมใน Card Game Fest 2021 เมื่อวันที่ 3-4 เมษายนที่ผ่านมาที่ MBK Center ซึ่งงานนี้ก็มี fighter จากทั่วสารทิศเข้าร่วมการแข่งขัน ทั้ง cardfight vanguard และ future card buddyfight พร้อมจัดเต็มมาตรการเพื่อความปลอดภัย รับมือโควิด -19 ยกขบวนความสนุกมาแบบยิ่งใหญ่ เปิดสนามประลองให้เหล่า card fighter ได้ชิงชัยกัน รางวัลมูลค่ารวมกว่า 200,000 บาท มือใหม่มาร่วมทดลองเล่นในงาน รับของขวัญสุดพิเศษฟรีอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีบูธจำหน่ายสินค้าราคาพิเศษ พร้อมร่วมสนุกกับกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย
การเล่นการ์ดมันให้อยู่ในการคำนวณ แล้วก็ใช้ชีวิตเพื่อเข้าหาสังคมในยุคปัจจุบันได้
เรามาแข่งเนี่ยเราก็ได้ประสบการณ์แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ด้วย การคิดเลขการคำนวณอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีพวกแบบการวางแผนด้วย
ได้เล่นกับเพื่อนครับ แล้วก็การจำ skill ก็คือเหมือนฝึกสมองการจำมันฝึกความจำอะครับ แล้วก็มีทำให้เรามีความรอบคอบในการทำ
ได้การวางแผนรู้จักการแพ้แล้วก็ชนะ
เล่นมาประมาณ2 ปีครับได้ความเพลิดเพลินครับ มีการวางแผนครับ
ผมอ่านหนังสือเก่งขึ้นแล้วก็ในการคำนวณดีขึ้นครับ ผมอยากเชิญเพื่อนๆให้มาเล่นด้วยกันเยอะๆครับ
ถ้าเทียบกับการเรียนก็คือมุ่งมั่นมากเลย คิดเองวางแผนเองแล้วก็หาวิธีการเองครับบางทีพ่องงยังงงเลยเพราะคุณพ่อเล่นไม่เป็นเนาะเขาก็จะดูหาช่องการสื่อสารว่าที่ไหนเขามีการแข่งขันบ้างอะไรเงี้ยครับ
มันก็มีส่วนในการที่ทำให้การเรียนดีขึ้นแล้วก็กล้าแสดงออกกล้าที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรม
หลายปีแล้วค่ะ ไม่ได้ anti ก็สนับสนุนค่ะ เพราะว่าเขาก็ตั้งใจเรียนอยู่แล้ว
ก็คือทางด้านสังคมเนี่ยเขามีเพื่อนมากขึ้นแต่เดิมนี่แบบชอบเก็บตัวเงียบๆแต่นี้ก็ไปนี่รู้จักรุ่นพี่มีการคุยเราเห็นตรงนี้เราก็ดีใจอะนะว่าเขาเริ่มที่จะมีพัฒนาการตรงนี้มากขึ้น
ใช่ค่ะเป็นงานอดิเรกได้พบปะกับเพื่อนเพราะว่าวัยทำงานอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เจอคนสังคมใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ใช้ไอ้เวลาว่างเนี้ยค่ะได้ในการสานสัมพันธ์ connection อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้รู้จักกับคนใหม่ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้สังคมใหม่แล้วก็มันก็ได้ใช้ความคิดได้ใช้การวางแผนในการจัดการที่เวลาเล่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ
ติดตามข่าวสารสินค้าการ์ดเกม หรือการแข่งขันต่างๆ ได้ที่ Facebook ไทยแวนการ์ดคลับ ไทยบัดดี้ไฟท์และไทย bushiroad นะครับ